สวัสดีค่ะ น้องกัสจังค่ะ สวัสดีตอนก่อนนอนนะคะ วันนี้น้องกัสจังทำอะไรอยู่ไม่เอามือมาประกบกันเล่นมือพี่น้อง คุณแม่ไม่ให้ดูดแหมมแมมใช่ไหม พ่อเล่นแหมมแมมใช่ไหมเนี่ย อิ่มแล้วก็เล่นใช่ไหม คุณแม่ลงโทษใช่ไหมเนี่ย ก็เลยเล่นคนเดียวเลยก้า ผ้าห่มก็หายค่ะ <laughs> เนื่องจากหนูถีบผ้าห่มเก่งมากค่ะทุกคน มาใส่เสื้อแขนยาวนะคะ น้องกัสจังเอ้ย สวัสดีค่ะเลยลูกสวัสดีค่ะ จ๊ะเอ๋ อะเอ๋หนูเล่นอะเอ๋เหรอลูกอ่ะปิดไว้ปิดไว้จ๊ะเอ๋ อะเอ๋ อะเอ๋ หนูอยู่กับคุณยาย2 วันแล้วนะคะ วันศุกร์กับวันจันทร์ใช่ไหมลูก เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ด้วยกันอยู่เนาะ พรุ่งนี้ก็ด้วยเนาะหนูเป็นเด็กดีนะคะ นอนได้แล้วนะเนี่ย คุณแม่ก็อยากนอนแล้วนะ คุณแม่ก็อยากนอนแล้วนะ คุณแม่น้องกัสก็ง่วงนอนแล้วนะคะ น้องกัสไม่ง่วงเหรอลูกเออ อุ้ยหนูอยากทำงานก่อนนะคะแม่เหรอลูก ว้าย เฮ้ยหนูทำงานก่อนหนูยังไม่ได้ทำงานเลยว้ายว้าย โอ้ยโหโหโหโอ้ อะเอ๊ะ อะเอ๋ อะเอ๋สวัสดีค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดถึงหนู หนูก็เลยมาส่งยิ้ม ให้ทุกคนก่อนนอนสวัสดีค่ะด้วยลูกสวัสดีค่ะ หนูกำลังใช้มือหนูก็กินมือเลยนะคะ FC ขา แล้วก็กินมือโชว์เลยนะคะ เฮ้ย น้องกัสยมดีนะคะ ไม่หลับไม่นอนด้วยนะคะเนี่ยจับแก้มตัวเองได้เหรอลูก แก้มตัวเองก็เป็นละ โอ้หนูเริ่มเก่งแล้วหนู3 เดือนกว่าแล้วนะคะทุกคนได้กี่วันแล้วล่ะลูก ตั้งแต่วันที่19 20 21โอ้2 วันแล้ว หนูเริ่มชูคอแล้วใช่ไหมลูก <laughs> หนูหนักตัวใช่ไหมลูกหนูตะแคงไม่ค่อยได้ใช่ไหมลูกหนูมาได้แต่หัว ตัวหนูยังไม่ไปเลย จับมือเล่นใช่ไหมลูก เอามือมาจับกันเล่นหน่อยพี่น้องนะ หัดจับผ้านะคะ เฮ้ย โอ้ เอามือมาจับกัน กอดอกกอดอกได้นะ เอาบ๊ายบายหน่อยเลยลูกบ๊ายบายนะคะ หนูง่วงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมมาดูน้องกัสด้วยนะคะ บ๊ายบายลูกน้องกัส กัสจังลูกบ๊ายบาย